คนก็จะถามตลอดว่าใครเป็นคนฆ่าเมลี
อืม
วันหลังแอนก็เลยต้องขึ้น status แล้วเอาใน IG ใน Facebook บอกว่าถ้ารักกันโปรดอย่าถามว่าใครฆ่าเมลี เพราะว่าไม่อยาก spoil ก่อนกลัวคนดูดูไม่จบอะไรเงี้ย
แต่
ค่ะ
ว่าจะเฉลยท้ายเรื่องเหรอคะ
ก็เฉลยท้ายเรื่องแล้วทุกคนก็จะมาเดาเป็นคนนั้นใช่ไหมเป็นคนนี้ใช่ไหมเราก็จะบอกว่าไม่แน่นะในบทอาจจะหลอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยในหนังสืออาจจะแกล้งคุณก็ได้แล้วก็จะแซวไปเรื่อยให้เขาไปเดาเอาเองค่ะ
คือเรื่องนี้ถ้ารู้ก่อนจะไม่สนุกเลย
ถูกต้องค่ะคือเราต้องอดทนดูเลยถ้ารู้ก่อนมันจะหมดลุ้นเลยอะค่ะค่ะ
ครับ
ก็อยากให้รอดูกัน
ค่ะพี่แอนดูกระแสในพันทิปบ้างไหม
ค่ะได้ดูค่ะ
เขาก็จะแบบว่า
ค่ะ
มีคนจับผิดพี่แอนใช้โทรศัพท์กลับหัว
ช่างเป็น 007เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อ๋อโทรศัพท์กลับหัว <laughs> คืออันนั้นเป็นความจะว่าเป็นน่าจะเป็นความผิดของแอนเอง เพราะว่าพอมันโทรศัพท์มันอยู่ในกระเป๋า แล้วพอเราได้คิวว่าเอ้ยโทรศัพท์ดังเราก็หยิบขึ้นมาฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆทำสไลด์เปิดด้วยนะอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ทันมองอ่ะแล้วเลย
พี่แอนขำไหมคะพอเห็นเขาขำไหมคะ
ความมันก็เราทำไปได้ไงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่เช็คเทปก็ไม่เห็นนะมันแปลกมากอะไรอย่างเงี้ยปกติจะกองเนี้ยจะผิดนิดนึงก็ไม่ได้จะต้องมีคนตาผีอยู่คนนึงคอยดูว่ามีอะไรผิดไหมการต่อเนื่องอะไรเงี้ยอันนี้หลุดไปได้ไงก็ไม่รู้
อย่างนี้คนนั้นเดือดร้อนไหมคะแบบนี้
ก็คงจะโดนเละไปแล้วแซวเล่นค่ะก็คือ หมายถึงว่าเรื่องไอ้เจ้าเรื่องโทรศัพท์เนี่ยเหรอไม่นะมันเป็นเหมือนแบบเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันแบบมันเป็นความแบบอาจจะรีบของแอนเองไม่ทันมองว่าไอ้จุดรูที่เป็นโทรที่เป็นฝั่งที่เป็นพูดเป็นปากเนี่ยมันสลับหัวอยู่อะไรเงี้ยแอนมองไม่เห็นเองค่ะ
อ่ะให้เอาเรื่องแต่งงานบ้างค่ะพี่
ถามถึงสาม
อ๋อแต่งงานยังไม่
ความคืบหน้า
เดี๋ยวเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นด้วยกันมาไป
แต่ง
อ่า
สวีท
ใช่อ๋อไม่หรอกค่ะคือแบบแอนน่ะตั้งใจอยู่แล้วว่าเดี๋ยวถ้าปิดละครสองเรื่องคือปัญญาชนก้นครัวกับกี่เพ้าแอนคงขอไปหายใจว่ามันเหนื่อยมากอะไรเงี้ยค่ะ
ไปมากี่วันครับพี่แอน
ไปมา5 วันค่ะก็มีติ๊กกัญญารัตน์กับเพื่อนติ๊กคนหนึ่งแล้วก็เหมือนแบบสองคนนี้เขาเซียนญี่ปุ่นมาก
ค่ะ
เราก็เลยชวนกันไปแล้วเขาพากินพาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามีแอบอำพรางตลอดไม่เปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ยพี่
<laughs> คือก็เราก็ไม่กล้าลงเยอะเราไม่รู้ใครอยากดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบลงแบบพอเห็นรูปมันสนุกก็เลยลงว่าติ๊กเขาชอบแกล้งอะไรเงี้ยชอบไปแบบไปโอบกอดไปแกล้งคุณเออะไรเงี้ยเราก็แอบเอาลงอินสตาแกรมนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ทริปนั้นหวานไหมครับพี่
ว้ายไม่เลยแอนเป็นเหมือนเพื่อนกันแบบเที่ยวเฮฮากันแล้วอายุ11 ปีแล้วอะมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์
ไม่มีเลยเลยค่ะไม่มีอะไรเลยเขาก็แยกไปซื้ออุปกรณ์ตกปลาเราก็ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็ต่างคนต่างไปแล้วก็มาเจอกันตอนกินข้าวเย็นอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มีเวลาสวีทเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะอยู่กัน4 คนเกาะเขาตลอดเลยกลัวหลงคือแบบติ๊กกับพี่เพื่อนติ๊กเขาก็แบบดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยค่ะ
จะมีทริปไปจีนไหมครับ
ค่ะ จีนอยากไปค่ะจริงๆเป็นประเทศที่แอนอยากไปอีกจริงๆแอนเคยไปมาแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าต้องไปอีกสักครั้งหนึ่งแล้วแฟนคลับเราก็เยอะที่นั่นนะคะค่ะว่ามีคนรออยู่ถ้าแอนไปให้บอกเขาจะพาเที่ยวอะไรเงี้ย
อ่ะ งานอีกรอบนะคะพี่ได้ไปดูฤกษ์ยามหรืออะไรบ้างไหมคะปีหน้า
จ้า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  ยังเลยอ่ะถ้ากว่าจะสามีตีตาเสร็จก็สิ้นปีแล้วมั้ง
ค่ะ อืม
เห็นบอกว่าพี่แอนจะสละโสดต้นปีหน้า
อ่า
ยังต้นปีเป็นไปไม่ได้เลยค่ะกลางปีก็เป็นไปไม่ได้เลย
อ่าปลายปีล่ะคะ
ปลายปีแล้วกัน
ปลายปีก็ไม่รู้อ่ะ
อ่าอ่า
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
อืมคือคิดติดเราฝ่ายเดียวใช่ไหมคะผู้ชายเขาไม่ติดอะไรแล้ว
ใช่ ติดที่แอนคนเดียว
อืมอย่างนี้พี่เอเขามีเร่งไหมคะ
แสดงว่ารอ
ไม่เร่งเลยค่ะเขาก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารอให้สามีตีตาปิดกล้องก่อนแล้ว
เดี๋ยวพอรอตรงนั้นแป๊บหนึ่งแล้วค่อยว่ากันอะไร
พี่แอน plan เอาไว้ไหมคะเพราะว่าพี่แอนเคยพูดว่า plan แบบชีวิตของพี่แอนอยากเป็นผู้จัดเป็นอะไรก็ได้เป็นแล้วแล้วเรื่องแต่งงานได้
ปีปี
plan ไว้ไหมคะว่าเมื่อไหร่
ก็มันถึงเวลามันก็คงต้องเป็นไปตามวัยตามวาระของมันอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่แบบพอตอนนี้งานผู้จัดแอนก็โอเคได้ชิมลางไปแล้วส่วนหนึ่งพอเข้าใจขั้นตอนแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ก็รู้สึกเบาใจไม่ว่าหลังจากนี้จะเจออะไรเราก็จะได้ไม่ตกใจว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะมีอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วถ้า งานผู้จัดมันลงตัวแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ถึงมาชีวิตส่วนตัวละ
โอกาสแต่งงานปีหน้าสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะพี่แอน
ตอบยากอะแอนกลัวพูดไปแล้วถึงเวลาแอนหน้าแตกไม่ได้แต่งอะไรเงี้ยแอนกลัวแล้วกลัวพูดไปแล้วไม่ได้แต่งอ่ะเอาให้มันแบบเฮ้ยชัดๆแอนมันอยากให้ทุกอย่างมันชัดแอน